สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การปลูกอ้อยแบบยั่งยืน ด้วย ESC model ตามรูปแบบชาวไร่อ้อยน้ำตาลตะวันออก การเก็บเกี่ยวอ้อยนั้นเป็นขั้นตอนที่สำคัญของเกษตรกร เนื่องจากเป็นขั้นตอนที่ต้องนำผลผลิตที่มีคุณภาพเข้าสู่โรงงานให้ทันเวลา ทำให้รถตัดอ้อยเป็นหนึ่งในทางเลือกของเกษตรกรในปัจจุบัน เนื่องจากสามารถลดปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ช่วยประหยัดเวลาในการเก็บเกี่ยวผลผลิต ทำให้อ้อยมีคุณภาพดี ให้ค่าความหวานสูง ขายได้ราคาดี ซึ่งการตัดอ้อยสด งดการเผาใบและทิ้งใบคลุมดินนั้น ทำให้หน้าดินไม่เสื่อมคุณภาพ ใบอ้อยย่อยสลายตัวเอง เพิ่มอินทรีย์วัตถุให้แก่ดิน อีกทั้งอ้อยตอที่ได้จากการตัดยังให้ผลผลิตมากกว่าการเผาอ้อยกว่า 1.2 ถึง 1.5 ตันต่อปี อีกทั้งยังช่วยกักเก็บความชื้นในอ้อยที่คลุมดิน ช่วยรักษาความชื้นให้กับดิน ทำให้อ้อยยังคงเจริญเติบโตถึงแม้จะหมดฤดูฝน เมื่อดินมีคุณภาพดี จึงทำให้ลดค่าใช้จ่ายในการใส่ปุ๋ยบำรุงดินและสารควบคุมวัชพืช อีกทั้งการตัดอ้อยสดงดเผาใบ ยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ลดมลพิษด้านฝุ่นละอองในอากาศจากการเผาอ้อยอีกด้วยนะครับ พี่ๆน้องๆชาวไร่อ้อย จึงไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาดังกล่าว พี่ๆน้องๆชาวไร่รู้ไหมครับว่า การเตรียมพื้นที่ให้พร้อมเพื่อให้รถตัดอ้อยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นเรื่องที่สำคัญ ดังนั้น ชาวไร่จะต้องทำการเตรียมแปลงอ้อยเก็บเกี่ยวให้ได้มาตรฐาน เพื่อรองรับการทำงานของรถตัดอ้อยดังนี้ 1. ปรับพื้นที่ให้สม่ำเสมอ 2. กำจัดตอไม้ ก้อนหิน สิ่งกีดขวางต่างๆในแปลงออกให้หมด เพื่อลดอุปสรรคของรถตัด ลดปัญหารถตัดเสียหาย 3. กำหนดร่องให้ยาวที่สุดเท่าที่ขนาดแปลงจะสามารถทำได้ และมีระยะห่างระหว่างร่องเท่ากับ 1.65 ถึง 1.85 เมตร ตามมาตรฐานของรถตัดอ้อย 4. มีหัวแปลงและท้ายแปลงสำหรับกลับรถ เพื่อไม่ให้เหยียบย่ำตออ้อย 5. ควรปลูกอ้อยให้ท่อนพันธุ์อยู่ลึก 20-25 เซนติเมตร ตามชนิดดินและสายพันธุ์อ้อย 6. ยกร่องหรือพูนโคนให้ต้นอ้อยอยู่บนสันร่อง สูง 10-15 เซนติเมตร เพื่อให้ชุดจานตัดโคนของรถตัด ตัดลำอ้อยได้ชิดดิน ทำให้เก็บเกี่ยวเอาส่วนโคนที่หวานที่สุด โดยไม่ทำให้ตออ้อยแตกเสียหาย การตัดอ้อยสดนั้นมีประโยชน์มากมายกว่าที่ทุกคนคิด และนี่คือการตัดอ้อยแบบ ESC model การทำไร่อ้อยเพื่อความยั่งยืน โดยทางบริษัทน้ำตาลและอ้อยตะวันออกของเรา มีศูนย์วิชาการส่งเสริมและพัฒนาจำนวน 16 ศูนย์ ที่คอยให้คำแนะนำกับชาวไร่ สนใจอยากตัดอ้อยแบบ ESC model สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์ส่งเสริมใกล้บ้านท่าน
สนใจติดต่อ 037-261-510 บริษัทน้ำตาลและอ้อยตะวันออกจำกัดนะคะ
อย่าลืมไปติดตามคลิปอื่น ๆ ที่ทั้งสนุกและมีสาระความรู้เกี่ยวกับการปลูกอ้อยนะคะ